VS Krissword XP Pro ไม้ท็อปรุ่นล่าสุดจากแบรนด์ VS มีดียังไงไปลองฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวแบดมินตันทุกคนนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงไม้ VS Krissword XP Pro ไม้ท็อปรุ่นล่าสุดจากแบรนด์ VS ที่กำลังมาแรงแบบสุดๆเลยนะ ส่วนเทคโนโลยีในไม้เนี่ยก็จัดเต็มแบบสุดๆเหมือนกัน เดี๋ยวมีอะไรบ้างก็ ขอเริ่มจากที่เฟรมไม้ก่อนเลยนะครับ วัสดุที่ใช้ทำเฟรมนี้จะเป็น 46T Mitsubishi Carbon Sheet แล้วก็เฟรมจะเป็นรูปแบบ T in 1 ด้านบนก็จะเป็น Diamond Frame นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น Aero Box Frame ด้านล่างก็จะเป็น Hexagon Frame ต่อมาก็จะเป็นทาง T-Joint ที่ทาง VS น่ะเขียนว่าเป็น Diamond T Head นะครับ ช่วยเสริมความแข็งแรงแล้วก็ตัดอากาศให้กับไม้นะครับ ต่อมาจะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับก้านแล้ว ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อก้านว่า 6840 HPX2 ย่อมาจากอะไรก็คือขนาดก้านเนี่ย 6840 แล้วก็ HPX ก็คือย่อมาจาก High Power Extreme น่าจะช่วยเรื่องการตบได้แรงขึ้น แล้วก็วัสดุที่ยืดหยุ่นแน่นขึ้น แล้วก็คืนตัวได้ดีนะครับ โดยแต่ว่าวัสดุที่ใช้ทำก้านเนี่ยจะไม่ใช่เป็น 46T Mitsubishi Carbon Sheet แล้ว เขาจะใช้เป็นตัว Torayca M40X ในการทำก้านนะครับ ซึ่งก็เป็นวัสดุเกรดสูง แล้วก็ช่วยเรื่องความแข็งแรง แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดี คืนตัวได้ดี เกือบลืมไปเลย ไม้นี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำหนัก 4U ด้าม G6 นะครับ น้ำหนักไม้อยู่ที่ 82 บวกลบ 2 แล้วก็ balance point อยู่ที่ 305 บวกลบ 3 นะครับ มาถึงช่วง preview นะครับ ก็คือการวิเคราะห์ไม้ก่อนใช้งาน เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เริ่มที่เฟรมไม้ครับ T in 1 frame แล้วก็เสริมด้วย solid foaming ด้านใน ส่วนตัวผมคิดว่าโอเคเลยนะ ผมคิดว่ามันทำได้ดีในทุกๆด้านเลยครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นตัดอากาศ ส่วนตรงกลางเนี่ยเพิ่มแรงปะทะไม้ แล้วก็ด้านล่างผมคิดว่า Hexagon Frame เนี่ยมันช่วยทุกอย่างเลยก็คือ ช่วยตัดอากาศนิดหน่อย ช่วยเสริมแรงปะทะนิดหน่อย แล้วก็เสริมความแข็งแรง แล้วก็ทำให้ไม้ดูมีเหลี่ยมมีมิติมากขึ้น ผมคิดว่ามันลงตัวเลย บวกกับวัสดุที่เป็น 46T Mitsubishi Carbon Sheet เนี่ย ไม้นี้เนี่ยแข็งแรงแน่นอน แล้วก็ เจ้าตัวนี้ รองรับปอนด์ได้ถึง38ปอนด์นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงของหน้าเฟรมเลย ดีมากๆ T-Joint จะเป็น Diamond T-Head คิดว่าช่วยเสริมการตัดอากาศแล้วก็ความ รุนแรงในลูกตก แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของไม้ได้ดี โดยที่ ผมชอบตรงนี้มากเพราะว่า เมื่อไม้มันทำเป็นสีเงินด้านแล้วอ่ะ ถ้าเป็น T-Joint แบบธรรมดามันก็จะดูมนๆไปหมดเลย แต่พอมันเป็นรูปแบบเพชรเนี่ย ผมคิดว่ามันเวลามันเล่นกับแสงเนี่ย มันทำให้ไม้ดูมีสันมีเหลี่ยมเพิ่มมิติไม้ทำให้มันดู ไฮเอ็นขึ้นมากเลย ตรงนี้ผมชอบมากๆนะครับ ส่วนก้าน คิดว่ามัน เป็นก้านกลางที่ดีดเด้งได้ดีแล้วก็คืนตัวได้ไว น่าจะประมาณนี้ ต่อมาก็เป็น Diamond Cone จะเป็นกลวยไม้รูปแบบเพชร คิดว่าน่าจะเสริมพลังในการดาดในรูปเกมดาดได้ดี ส่วนจุดสังเกตนอกเหนือจากนี้เนี่ย เดี๋ยวมาลองดูกัน โดยที่ผมจะ เอาไม้ตัวนี้มาเทียบ ก็คือ VS Dragon P นะครับ ที่ผมสังเกตเห็น ก้นด้ามเท่ากันนะครับ สังเกตไหม มันต่างกันเยอะมากเลยความยาว นี่ เท่ากับตัว XP Pro เนี่ยด้ามยาวก้านสั้นกว่า แล้วก็นี่ครับ ถ้าดูดีๆ ผมรู้สึกว่า XP Pro ด้านล่างเนี่ยไม้มันสั้นกว่านิดนึงนะ นี่ ก้นด้ามเท่ากัน ไม้แบบนี้เนี่ยมันส่งผลยังไง ผมคิดว่าที่ VS เขาทำเป็นด้ามยาวและก้านสั้นเนี่ย มันจะช่วยเสริมความคล่องตัวมากขึ้นโดยที่ ต่อให้จุด balance point ของมันเนี่ยจะเป็น305ซึ่งมันสูงก็จริงแต่ว่า ด้ามเนี่ยมันทำยาวขึ้นมามากกว่า balance point ที่ขึ้นมา ช่วงก้านที่สั้นลงเนี่ยมันอาจจะเสียแรงสวิงไปนิดหน่อยแต่แลกมากับความคล่องตัวเนี่ยผมคิดว่า มันคุ้มค่านะครับ ส่วนไม้นี้เป็นไม้ท็อป สำหรับนักกีฬาใช้แต่ทำไม VS ถึงทำเป็นก้านกลางมาล่ะ ผมก็คิดว่า เมื่อด้ามยาวก้านสั้นแล้วใช้วัสดุท็อปเกรดท็อปไปแล้วเนี่ยทำให้มีความแข็งแรงยืดหยุ่นคืนตัวได้ดีเนี่ย ทำเป็นก้านกลาง เพื่อที่จะให้ผู้เล่นมือใหม่หรือมือกลางเนี่ยหรือทั่วๆไปทุกๆคนเนี่ย เข้าถึงไม้ท็อปตัวนี้ได้ดียิ่งขึ้น เพราะปกติแล้วเนี่ย ไม้ตัวท็อปแต่ละแบรนด์ที่ทำออกมาส่วนใหญ่มักจะเป็นก้านค่อนแข็งหรือว่าหัวหนักไปเลยซึ่ง ไม้มันกินแรงผู้ใช้มากครับ คนที่เข้ามาตีใหม่ๆเนี่ย ก็จะคิดว่าเอ้ย ถ้าเราซื้อไม้ท็อปไปเลยทีเดียวมันอาจจะจบหรือเปล่า สรุปว่า ซื้อมาใช้จริงๆ ใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับไม่เข้ากับมือเพราะ ไม้ท็อปเหล่านั้นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกินแรงแล้วก็ ทำให้ผู้เล่นใหม่ที่ยังฟอร์มตียังไม่ดีหรือว่าแรงยังไม่เยอะเนี่ย อาจจะรู้สึก fail ไปเลยเมื่อได้ลองใช้ไม้ที่ มีราคาสูงแต่ กลายเป็นว่าใช้ไม่เข้ามือแล้วก็รู้สึก ไม่โอเคไปเลยกับแบดมินตันก็มีนะครับแต่สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่า ไม้มันเป็นมิตรกับทุกมือแล้วก็เข้าถึงหลายๆคนได้ มากๆนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติเราเป็นมือกลางเนี่ยเราอาจจะใช้ประสิทธิภาพจากไม้เนี่ยได้ประมาณสัก 70-80 เนี่ยก็ สุดๆดีแล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นนักกีฬาก็คงรีดศักยภาพไม้ออกมาสัก 90-100 เนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า วัสดุที่ใช้เป็นเกรดสูงมากๆนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ ด้ามยาวก้านสั้น ลูกที่ใช้แรงน้อยๆครับอย่างเช่น การตัดการหยอด เมื่อก้านสั้นเนี่ยมันจะงอได้ยากขึ้น เราอาจจะต้องใช้แรงมากขึ้น แต่ในเมื่อ มันเป็นลูกหยอดทำให้ก้านมันมีความนิ่งไม้มีความแข็งแรงมากขึ้นมีความนิ่ง ทำให้เวลาหยอดเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าน้ำหนักมือเราเนี่ยวางหยอดจนล้น จนคู่ต่อสู้เนี่ยเขารับได้ง่าย นะครับส่วน ถ้าเป็นลูกที่ใช้แรงเยอะๆอย่างเช่นลูกเซฟหรือลูกตบเนี่ย ด้วยความที่ก้านสั้นอ่ะมันจะงอได้ยากขึ้น ผมคิดว่าลูกตบเราคงจะต้องสวิงไม้ให้กระชับวงให้เร็วกว่านี้ให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้ก้านช่วย งอและดีดแรงจะทำให้ลูกตบเรามีศักยภาพที่สูงขึ้น นะครับ ส่วนไม้ที่ เหมือนจะสั้นลงมาสักประมาณ5มิลเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกันทุกไม้หรือเปล่าลองใครที่มีไม้นี้เนี่ยลองไปเทียบดูว่ามัน สั้นกว่าจริงไหม ถ้ามันสั้นอย่างนี้จริงๆก็เหมือนเดิมครับเพิ่มความคล่องตัว ยิ่งเขาทำเป็น Diamond Cone แล้วเนี่ยช่วยเพิ่ม แรงดาดเนี่ย พอไม้สั้นลงเนี่ยมันทำให้เหมาะกับเกมหน้ามากขึ้นด้วยนะคร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ไปลองดูหลังการใช้งานดูครับว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ไม้นี้เนี่ยขึ้นเอ็นเป็น VS VX 63 ตัวใหม่ อยู่ที่ 27 ปอนด์ เริ่มที่ลูกเซฟ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ใช้ไม้ขึ้นเอ็นเนี่ยประมาณสัก 25-26 ปอนด์นะครับ โดยเอ็นที่ใช้จะเป็นขนาด 63 หรือ 65 ประมาณนี้ จะไม่เกิน 26 ปอนด์ แต่เมื่อตัวนี้เนี่ยขึ้นมา 27 ปอนด์แล้ว กลับรู้สึกว่า มันไม่ได้มีความสะท้านเลย แล้วก็ ใช้งานได้ง่าย นุ่มมือมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงเฟรมหรือว่าตรงก้านเนี่ย มัน ไม่ได้รู้สึกถึงแรงที่ส่งกลับมาถึงข้อศอกหรือว่าไหล่อะไรอย่างนี้เลยนะครับ เป็นมิตรกับผู้ใช้มากๆ ลูกเซฟเนี่ยก็ เซฟได้ง่าย ใช้แรงนิดหน่อยไม่ได้กินแรงเรามากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้เซฟง่ายขนาดนั้น มันช่วยเรื่องการ control ได้ดีด้วย เพราะว่า ตีไปเนี่ย ไม่ค่อยจะล้นออกหลังนะครับ ถึงแม้ว่าปกติผมจะขึ้นสัก 25-26 ปอนด์ ตัวนี้ขึ้น 27 ปอนด์เนี่ยก็ยังตีไหวอยู่ ผมคิดว่าข้อนี้เนี่ย โอเคมากๆ ในเรื่องของลูกเซฟนะครับ ต่อไปก็เป็นลูกตัด อันนี้ก็ค่อนข้างทำได้ดี ลูกอาจจะไม่ได้ออกไปแบบคมปิ้งอะไรขนาดนั้นในส่วนตัวที่ผมใช้เนาะ มันจะตัดได้ดีวางจุดได้ดี แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นไม้ control จ๋าๆอะไรขนาดนั้นที่วางลูกเป๊ะๆๆขนาดนั้นแล้วก็ลูกออกมาคม แต่ตัวเนี้ยถือว่าทำได้ดีเลยครับ ต่อไปจะเป็นลูกหยอด ก็เป็นไปตามคาดเหมือนที่พรีวิว ก้านสั้นเนี่ย มัน ช่วยให้ไม้มีความนิ่งขึ้น แล้วก็ตรงเฟรมที่เป็น three in one เนี่ยก็ยิ่งทำให้ไม้มีความนิ่ง เรื่องลูกหยอดออกแรงเบาๆเนี่ย ไม้มันมีความนิ่งทำให้เวลาเรา หยอดไปเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกว่าลูกล้นไปจนเขารับง่ายนะครับ ทำได้ดีมากๆเลยตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นลูกตบ อย่างที่บอกเลย พอก้านสั้นด้ามยาว แต่เป็นก้านกลางเนี่ย ลูกตบเราจะรู้สึกว่า ไม้มันไม่หน่วง เพียงแต่ว่าเวลาตบเราต้องกระชับมือกระชับวงตบให้ ไวที่สุดนะครับ เพื่อให้ก้านช่วยแรงส่ง เพราะก้านสั้นอย่างที่บอกเลยก็คือ มันจะงอได้ยาก ลืมไปลูกดาด ลูกดาดเนี่ยทำได้ดีมากๆ แทบจะเป็นจุดเด่นของไม้นี้เลย เพราะว่า ด้วยการที่มันมีกรวยไม้เป็น diamond cone นะครับ ยิ่งเราถนัดในการวางจุดนิ้วโป้งตรงนี้มากเท่าไหร่อะ ลูกดาดเราจะยิ่งออกไปได้แบบมีประสิทธิภาพมีความเร็วมีความแรงกดดันคู่ต่อสู้ให้ เราได้เปรียบ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆ เพราะว่า ไม้ balance 305 แต่มีความคล่องตัวและยังดาดได้แรงเนี่ย ผมว่ามัน ออราวได้หมดเลยนะ สำหรับไม้นี้ สรุปแล้วเนี่ยไม้ท็อปของ VS ตัวนี้ ผมคิดว่ามันเป็นไม้ all round ที่เด่นด้านความคล่องตัว แถม power เนี่ยก็ไม่ได้เสียไปมากขนาดนั้นนะครับ ผมถือว่าคุ้มค่า ไม้มี power ความเร็วอาจจะเด่นขึ้นมาหน่อย control ก็โอเค เหมาะกับผู้เล่นทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นมือหน้ามือหลังมือเดี่ยวอะไรอย่างนี้ ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มือใหม่ถึงขั้นนักกีฬาเนี่ยใช้ได้หมดเลย ไม่ได้รู้สึกว่าไม้มันไม่เข้ากับมือจนถึงขั้นต้องแบบเฮ้ยเปลี่ยนไม้ไม่ใช่นะครับ ไม้ VS ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 5,490 ถ้าใช้โค้ดส่วนลดแล้วก็เหลือประมาณ 4,000 กลาง 4,000 ปลายนะครับ คิดว่าเป็นไม้ท็อปอีกไม้หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเปิดใจลองดูนะครับ ไม่เสียใจแน่นอน ไม้นี้ตีได้ทุกประเภททุกระดับมือ สุดท้ายนี้อยากฝากเพื่อนๆแลกเปลี่ยนความรู้กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ว่าใครที่เคยใช้ไม้นี้แล้วเนี่ยมีความเห็นต่างจากผมยังไง หรือว่ามันตรงกับที่ผมบอกเพื่อนๆไปไหม และหวังว่า VS จะทำไม้ดีๆออกมาให้เราใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน
อยู่ตรงนี้มัน